Max VERSTAPPEN ครับและเบสครับมีเรื่องที่น่าสนใจอยู่อย่างหนึ่งก็คือว่า ตั้งแต่ 2015 เนี่ยก็คือ 2015 แข่งกันมาถึง 2019 2020 เนี่ยไม่ได้
ครับ มาแล้วครับไฟ 2 3 4 5 ดับครับ ขยับออกมาดีครับสำหรับวาตารีบอตาส
บอทาส พุ่งออกมาดีครับ แม็กซ์นี่จ่อตามเลยนะครับ
ตีคู่ขึ้นมา แม็กซ์เวอร์สแตปเพนจ่อบอตาสฮะ
เปเรสตามแม็กซ์ครับ
บานออกด้านซ้ายครับสำหรับ Max Verstappen เป็นแพรมาเลยครับหน้ากระดานเรียง3โอ้โหข้างหลังมีฝุ่น
แล้วแม็กซ์ชิงครับเข้าโค้งหนึ่งก่อนครับขึ้นไปนำครับ
ขึ้นมาก่อนครับท่านผู้ชม Max Verstappen จากลายนอกแล้วมีหมุนครับ
บอทาสหมุนครับ
ไปเสียจังหวะครับแล้วก็ยืดห่างออกไปเลยครับท่านผู้ชม Max Verstappen ขึ้นมานำอันดับ2เป็นลูอิสแฮมิลตันเพเรสกำลังตีคู่อยู่ข้างหลังครับจะชิงเอาอันดับ3
แกสลี่พยายามจะแซง
แกสลี่จ่อครับในอันดับ4ตอนนี้กลายเป็นกลุ่มนำแยกออกมา4คันเลยครับ สั้นเนี่ย
ครับ
บอตาสทำได้ดีขึ้นไปจ่อแดเนียลริคาโดแต่พอ เดินออกมาในช่วงยาวๆเนี่ยแดเนียลริคาโดหนีออกมาได้อะ
ครับ จริงๆไอ้ทางตรงที่ Mercedes จะได้เปรียบ Red Bull เนี่ยนะมันกลายเป็นว่าจะไม่มาได้เปรียบแมคลาเรน
ใช่ครับ
นะครับแล้วก็ถึงแม้จะได้เปรียบแมคลาเรนในช่วงโค้งต่อเนื่อง แต่มันไม่พอที่จะไปแซง
ตั้นพลาด
นะ
ลำบากฮะ
ครับ คือถ้าแฮมิลตันไม่พลาดนะ
ใช่ครับ
แซงลำบาก แต่ก็ยังจะได้โพเดียมครับ แล้วกำลังจะรับธงตราหมากรุกครับ
เรียบร้อยครับท่านผู้ชมชัยชนะของ
ครับ
Max Verstappen ครับที่เม็กซิโก
ส่วนแม็กซ์ฮะ ทีมก็ไม่ให้น้อยหน้าครับ โอ้โหโยนธงเม็กซิกันให้ครับ
ถ้วยอันดับหนึ่งครับ คุณกอนซาเลสแคมปิโอครับ มอบให้กับผู้ชนะ Max Verstappen
มาดูครับ
ผลการแข่งขันวันนี้ครับชัยชนะของ Max Verstappen ลูอิสแฮมิลตันก็สุดยอดเหมือนกันนะครับกับการที่จะรักษาในอันดับ2และอันดับ3เป็น เซอร์จิโอ เพเรสครับ
ครับ